ก็มีวันนี้พบร้องเพลงอยู่ด้านหน้านี้นะครับ พี่จินก็เพิ่งรู้นะครับว่าเช้าเช้าเจ็ดโมงกว่า จะมีตลาดตรงพัฒน์พงศ์นะครับ ตลาดอาหารนะครับ ไม่จะผ่านทางนี้ยี่สิบสามสิบปีนะครับ ก็ย้อนมาแกะรอยใหม่ ก็มีอาหารการกินหลากหลายชนิดนะครับ ก็เพิ่งรู้นะครับว่าเช้าเช้าเจ็ดโมงกว่า มีขายอาหารตรงถนนพัฒน์พงศ์ กลางคืนเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เช้าเช้าเป็นตลาดอาหาร